สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผม Dook Arena นะครับสำหรับผลงานหน้าช่องเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ต้องบอกได้เลยครับว่าหวานเจี๊ยบกันไปนะครับสำหรับทางด้านของโครเอเชียนะครับส่วนวันนี้ผมก็มีแนวทางมาฝากสมาชิกหนึ่งคู่เช่นเคยนะครับคู่นี้ก็จะเป็นรายการฟุตบอลยูโร 2024 รอบคัดเลือกนะครับคู่ระหว่างทางด้านของฝรั่งเศสนะครับจะเปิดบ้านพบกับกรีซเจ้าบ้านนะครับฝรั่งเศสเนี่ยผลงานในภาพรวมในรอบนี้ของพวกเขานั้นต้องบอกว่าทำผลงานได้ตามทรงของทีมเต็งนะครับขณะที่ทีมเยือนของกรีซเองนะครับผลงานในภาพรวมในรอบนี้ของพวกเขาก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ดีพอตัวนะครับและเกมนี้เองกรีซเองเนี่ยพวกเขาต้องออกไป บุกเจอกับทีมตัวเต็งของกลุ่มนี้อย่างฝรั่งเศสครับที่ชนะรวดมาทุกนัดเลยครับและถ้าเทียบกันดูจากองค์ประกอบภาพรวมมองว่าฝรั่งเศสเองพวกเขาก็ยังดูค่อนข้างเหนือกว่านะครับทางด้านทีมเยือนเนี่ยที่เกรดบอลยังดูค่อนข้างเป็นรองอยู่เยอะครับทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่เจ้าบ้านจะเป็นฝ่ายเปิดบ้านเก็บ 3 แต้มได้ในเกมนี้มองว่ามีความเป็นไปได้สูงกว่านะครับคู่นี้ขอเลิกเชียร์ไปที่ฝรั่งเศสแล้วกันนะฮะสำหรับสมาชิกท่านใดเนี่ยที่กำลังมองหากลุ่มครอบครัวฟุตบอลอยู่นะครับแนะนำให้มาเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะครับส่วนทางเข้าครอบครัวเนี่ยอยู่ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ